สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ ยี่สิบเอ็ด NOVBER วันนี้เราจะมาคาเฟ่กับเพื่อนนะคะ มีใครบ้าง
หนิวค่ะ
ปวีนามัดเขาค่ะ คนที่ย้อมผมให้เรา ซึ่งเราก็เปลี่ยนสีผมไปแล้ว วันนี้เรามาคาเฟ่กันนะคะ สวยมาก
อ๋อหมายถึงเราเหรอคะเขา
ไม่ค่ะ คาเฟ่ค่ะ ดูค่ะ
สั่งน้ำค่ะ
บรรยากาศ อันนี้น้ำอะไรคะ
มิ้นท์นมสดค่ะ
หวานไหมคะ
ปากเรียกแม่
อันนี้น้ำอะไรคะ
โกโก้ลาวาค่ะ
หวานไหมคะ
ขมค่ะ
เอาเมื่อกี้ยังบอกหวาน
เอาไอ้หนิวเมื่อกี้บอกหวาน เอางี้เลย เอาไปใช้
ส่วนเรานะคะเป็นมิ้นท์โกโก้ค่ะ เราจะพาไปดูบรรยากาศกันนะคะ ร้านนี้มี ของดีก็คือเป็นเครปค่ะ แล้วเราไปดูกันนะคะว่าเครปน่ากินขนาดไหนค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ ร้านนี้ตั้งอยู่ที่ปากช่องนะคะ จังหวัดนครราชสีมาค่ะ ชื่อว่าร้าน It's Cape Cafe ค่ะ อยู่ตรงทางรถไฟค่ะ นี่คือร้านที่สองนะคะ สั่งน้ำเป็นเบอร์รี่กับกับอะไรนะ เบอร์รี่กับอะไรนะ
กับเชอร์รี่
เบอร์รี่กับเชอร์
เชอร์รี่ on top กับไอส้มยูสุที่ส้มยูสุมันจะมี
รี่ค่ะ นี่ส้มยูสุกับนี้เบอร์รี่
นี่ส้มยูสุเบอร์รี่เฟสกับเชอร์รี่ on top ค่ะ
ว้าว ราคาจุกๆไปเลยสองแก้ว
จุกจุก
ไปเจอกันร้านที่สามบ๊ายบายเลยค่ะ เจอกันร้านต่อไปใช่ไหมคะ ค่ะ นี่คือร้านนะคะ ภายนอก สามารถถ่ายรูปได้นะคะเรานี่อันนี้ก็ภายในร้าน
นี่คือชื่อร้านนะคะ นี่ภายนอก สามารถมาได้นะคะ อยู่ตรง นี่ หน้าอำเภอค่ะ
นี่นะคะ นี่สวยมาก สามารถถ่ายข้างนอกได้ด้วยนะคะ มีเก้าอี้ด้วย ไปเจอร้านที่สามกันค่ะ ต่อมาค่ะ เรามาร้านอะไรกันคะ
อ่า Chicken Planet ค่ะ
นี่ เรามาทำอะไรคะ
กินค่ะ
ร้านนี้เป็นร้านไก่ทอดนะคะ เราจะมาดูบรรยากาศร้านกันค่ะ นี่ อร่อย อร่อยไหม ว้าว เราลองมากินกันค่ะ อร่อยไหมคะ สุดยอด อร่อยจริง ต่อมาเป็นข้าว อืม อร่อย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ แล้วเราจะพาไปที่คาเฟ่ที่ไหนกัน ติดตามกันได้เลยค่ะ แล้วเราจะพาไปกันนะคะ สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะ ว่าอยากให้พวกเราไปที่ไหนกัน แล้วเราจะพาไปค่ะ แล้วมาดูกันนะคะว่าสถานที่นั้นจะสวยจริงหรือเปล่า อันนี้แค่สถานที่ในปากช่องนะคะ ตามมากันเยอะๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราปักหมุดให้นะคะว่าสถานที่ตรงนั้นอยู่ตรงไหน ใครแนะนำสถานที่ตรงไหนมาคอมเมนต์กันเยอะๆนะคะ แล้วเราจะตามไปค่ะ